ฟาดหน้าหงายขอโทษทุกคนยกเว้นเมีย หนิงปณิตา ใหม่สุคนธวา โพสต์เดือด รู้เลยหมายถึงใคร ชาวเน็ตแห่กดไลค์ไปหลายหมื่นและแชร์กันอีกหลายพันค่ะสำหรับโพสต์ล่าสุดของดาราสาวใหม่สุคนธวาที่ได้ออกมาโพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพูดในเชิงที่ว่าขอโทษทุกคนรอบตัวโดยเฉพาะแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวังแต่ลืมขอโทษภรรยาหรือเปล่าซึ่งหลายๆคนก็แห่มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากและออกไปในหลายทิศทางด้วยกันค่ะซึ่งข้อความนั้นมีอยู่ว่าขอโทษทุกคนรอบตัวโดยเฉพาะ FC ที่ทำให้ผิดหวังแต่ลืมขอโทษภรรยาไปหรือเปล่าที่ทำให้ภรรยาเสียเวลาไปทั้งชีวิต 27 ปีไม่เห็นมีคำไหนขอโทษภรรยาเลยซึ่งในเวลาต่อมาค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าให้โอกาสครับคนบางคนบางเวลาโง่ไปชั่วขณะจนต้องสูญเสียครอบครัวไปทั้งชีวิตหลังจากนั้นค่ะสาวใหม่ก็ได้ออกมาตอบกลับความคิดเห็นดังกล่าวโดยบอกว่าโอกาสใช้กับเรื่องที่ดีคนที่ดีกับคนที่รู้สึกผิดสำนึกจากใจนะคะเราถึงให้โอกาสได้แต่ถ้าคนหน้ามืดตามัวเห็นผิดเป็นชอบเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวลืมคนที่เคยลำบากผ่านอะไรมาด้วยกันก็อย่าให้โอกาสเลยค่ะเปลี่ยนเป็นอากาศน่าจะสมควรกว่านอกจากนี้ค่ะสำหรับสาวหนิงปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวทัศนคติและข้อความแบบฟาดนิ่มๆผ่านทางโซเชียลโดยเธอได้บอกว่าอยากจะมาขอโทษแต่ลับหลังพูดถึงไม่ดีแฮชแท็กใจดีมาหลายครั้งละท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันสนั่นเช่นกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ